เรื่องต่อไปนี้ก็คือเป็นทฤษฎีบทพื้นฐานของแคลคูลัสบทที่ 2 ไอตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน โอเค ผมจะกล่าวถึงง่ายๆก่อนว่าให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเหมือนกัน ต่อเนื่องบนช่วงเปิด ab โอเค แล้วก็บอกว่าถ้านิยาม f ใหญ่ก็คือปฏิยานุพันธ์ของมันคือถ้าคุณ integrate f เล็กคุณจะได้ f ใหญ่ โดย ผม integrate อะไร โดยเขียน f ใหญ่ตั้งมาก่อนเลยก็ได้ f ใหญ่ x เท่ากับ integrate ของ a ถึง x ft dt ผมกำลัง integrate ภายในตัวแปรนี้คือตัวแปร t และจำกัดเขตตั้งแต่ a ซึ่งเป็นค่าคงที่ถึงค่า x ซึ่งเป็นอีกตัวแปรหนึ่ง แค่นั้นเอง เราจะบอกว่าจะได้ ถ้าผม diff ไอ้นี่ f prime x เนี่ย f prime ใหญ่จะได้ f เล็กละกัน ซึ่ง x ทุกตัวเนี่ย อยู่ในไหน อยู่ใน ช่วงปิดเป็นสับเซต ของช่วงเปิด AB เขียนทฤษฎีแล้วงง เอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังจะ diff by dx นะ ที่ integrate ตั้งแต่ a ถึง x ft dt เนี่ย สิ่งที่คุณได้คุณได้ fx ธรรมดาเนี่ยแหละ นี่คือตัวที่หนึ่งเลยที่คุณต้องจำ เพราะว่าถ้าคุณจำกัดตัวเนี้ย ผมลองพิสูจน์เล่นๆนะ ให้คุณเห็นภาพนะว่า ถ้าคุณ integrate คุณกำลัง diff นะ ของเนี่ย a ถึง x ft dt เนี่ย สิ่งที่คุณได้ก็คือ คุณ integrate คุณได้ f ใหญ่ x แต่จำกัดเขตที่อะไร a ถึง f ใหญ่ t ขอโทษ นี่อย่างเงี้ย แล้วไงต่อ ไอตัว diff เนี่ยอยู่ข้างหน้า คุณอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะ คุณ integrate f เล็กเนี่ย dt เนี่ยคุณได้ f ใหญ่ t แต่คุณจำกัดเขตที่ a ถึง x แล้วคุณก็เอา x เข้าไปใส่ที่ผมเคยบอก by dx เป็น f ใหญ่ x ลบกับ f ใหญ่ a ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าการ diff ค่าคงที่ตัวนี้ได้0สิ่งที่เหลือคือคุณกำลัง diff f ใหญ่ x by dx มันก็คือ f ใหญ่ prime ก็คือ f เล็กนั่นแหละ นี่คือความหมายจริงๆของมัน เช่นผมยกตัวอย่างคร่าวๆง่ายๆนะให้เห็นภาพว่า ถ้าคุณกำลัง diff idx เนี่ย integrate ตั้งแต่อะไร a ถึง x e ยกกำลัง t กำลัง2 dt คุณไม่ต้องไปเสียเวลา integrate ให้เสียเวลาเลยเอา x ยัดใส่เข้าไปใน t เนี่ยจบทุกอย่าง จบ แค่นี้ เพราะว่า e กำลัง x กำลัง2ตัวนี้มัน integrate ปกติไม่ได้อยู่แล้ว หรือ อีกสักตัวอย่างเล็กๆหนึ่ง by dx เนี่ย integrate อะไรตั้งแต่ a ถึง x เหมือนกันเลย แต่เป็น dt ส่วนด้วย1บวก square root t คุณก็ใส่ไปได้เลย x ใส่เข้าไปในตัวแปร idt ไม่ต้องไปมองอะไรมันมาก นี่1บวก root x เสร็จละ เดี๋ยวผมลบกระดานแล้วเพิ่มทฤษฎีให้ ทีนี้ ผมกำหนดไปแล้วนะว่าคุณ integrate ตั้งแต่ a ถึง x อ่ะคุณก็ได้ฟังก์ชันตามต้องการถ้าผมเปลี่ยนล่ะ ถ้าคุณกำลัง diff by dx แต่ผม integrate ตั้งแต่ a ถึง gx <coughs> ซึ่งไม่ใช่ x ตัวเดียวแล้วมันเป็นฟังก์ชัน ของ ft dt เนี่ย คุณจะได้อะไร ตอนแรกถ้าเป็น x เนาะคุณก็ได้ fx ทั่วไป โอเค ถ้าพูดถึงบทพิสูจน์ทั่วไปผมพิสูจน์ให้ดูเลย คุณ integrate ตัวนี้คุณจะได้ f ใหญ่ t จำกัดเขตที่ a ถึง gx ผมแทนค่านะ เอา gx ตัวนี้ใส่เข้าไปใน t ไอตัว diff ยังอยู่ จะเป็นอะไร f ใหญ่ของ gx ปั๊บ ลบกับเอา a ใส่เข้าไป f ของ a ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าการ diff ค่าคงที่เป็น 0 แต่การ diff ตัวนี้เนี่ยดิ คุณต้องระลึกนะ อันนี้คือเหมือนฟังก์ชันประกอบอะเป็น composite function หรือ พูดง่ายๆคุณต้อง diff ไส้มัน ถ้าคุณ diff นะ คุณจะได้ f prime ของ gx แต่คุณต้อง diff gx ด้วยเป็น g prime x นี่คือตัวที่ 2 เดี๋ยวผมเขียนสรุปสูตรให้ดูตัวที่ 3 ก่อน ตัวที่ 3 มันแค่ เขียนตัว diff เหมือนกัน by dx ผมจำกัดเขตตั้งแต่อะไร ไม่เป็นตัว a แล้ว ผมบอกว่าเป็น hx ถึง gx ft dt หลักการพิสูจน์เหมือนเดิม ผม diff by dx อันนี้ได้ f ใหญ่ t จำกัดที่ hx ถึง gx จากนั้นทำไง แทนค่าก็เป็น diff ยังอยู่นะเว้ย f ของ gx ลบกับ f ใหญ่เนี่ยของ hx ทีนี้การ diff ไอตัวหลังเนี่ยมันไม่เป็นศูนย์แล้วนะ คุณก็ diff ปกติ คำว่า diff ปกติสิ่งที่คุณได้จะเป็น f prime ของ gx และคุณต้อง diff ไส้ด้วยเป็น g prime x ลบกับ f ใหญ่ prime ของ hx และคุณก็ต้อง diff ไส้ด้วยเป็น h prime x จบแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมสรุปสูตร 3 สูตร สูตรที่ 1 ผมเขียนตัวเล็กหน่อย ถ้าคุณ diff by dx เนี่ย integrate ตั้งแต่ a ถึง x ของ ft dt คุณจะได้ก็คือ fx ปกติ แค่นั้นเอง แล้วไงต่อ อันที่ 2 ถ้าคุณ diff by dx integrate ตั้งแต่ a ถึง gx ft dt มันก็ไม่ได้เรียนแตกต่างที่ผมเขียนไอ้ฝั่งเนี้ยที่ f ใหญ่ diff มันก็คือ f เล็กเนี่ยแหละ ของฟังก์ชัน gx โดยที่เราต้อง diff g prime x ด้วย การ diff f ใหญ่คือ f เล็กนะเว้ย อันที่ 3 by diff by dx integrate ตั้งแต่ hx ถึง gx ของ ft dt คุณก็แค่เอาฟังก์ชัน gx ใส่เข้าไป f ของ gx f เล็กเนี่ยนะ แล้วก็เป็น g prime x ลบกับ f ของ hx แล้วก็ diff ไส้ด้วย h prime x 3 สูตรนี่แหละจะเป็น 3 สูตรหลักในการทำโจทย์ในเรื่องทฤษฎีบทพื้นฐานของแคลคูลัสบทที่ 2 เดี๋ยวมาดูโจทย์กัน ตัวอย่างที่1นะก็คือเป็นตัวอย่างเบื้องต้นง่ายๆ นี่ ไม่ต่างอะไรกันเลย คุณดูตั้งแต่ a คือเลข1ถึง x อันนี้ ft f เล็กนะ คุณแค่เอา x ใส่เข้าไปใน t จบเลย คุณจะได้ละ sin x ส่วน x จบแล้ว แค่นี้เอง ไม่ต้องไปหา integrate ให้เสียเวลาและจำกัดเขตนะ เพราะท้ายสุดคุณก็ต้อง diff อยู่ดี คุณแค่แทนตามทฤษฎีจบ ทีนี้ ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 คือผมเปลี่ยนอย่างในตัวนี้เป็นอะไร x กำลัง 3 อันนี้เป็น 1 ไม่เป็นไร คุณใส่เข้าไป มันจะเป็น 1 ส่วน x กำลัง 3 แต่อย่าลืม diff ไส้ที่ผมเคยบอก x กำลัง 3 เนี่ย prime หรือคุณจะเขียนตัว d ก็ได้ คุณ diff ได้อะไร 3x กำลัง 2 ถูกไหมส่วนด้วย x กำลัง 3 ตัด ตัก ตัก ก็เหลือแค่ 3 ส่วน x จบละ ตัวถัดไป ตัวอย่างที่ 3 อันนี้ก็เรื่องมากนิดนึง เพราะอย่าลืมว่ามันมี 2 ฟังก์ชัน คือฟังก์ชันที่ x ตัวแรกกับ x ตัวบนเป็น x กำลัง 3 คุณใส่เข้าไปก่อน เป็นอะไร เอาตัวบนใส่ก่อนเป็น sin กำลัง 2 x กำลัง 3 ท้ายสุดคุณต้องมี diff นะ แล้วก็ไอตัวเนี้ยคูณกับอะไร diff ไส้ ผมจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ บวกลบขอโทษ ผมต้องลบไอตัว sin กำลัง 2 x ไอเนี่ยผมก็ต้อง diff ไส้ก็คือ x ปกตินั่นแหละ อันนี้คุณได้ 3x กำลัง 2 นะ ผมขอมาเขียนข้างหน้า 3x กำลัง 2 sin กำลัง 2 ของ x กำลัง 3 ลบ อันนี้เป็น 1 sin กำลัง 2 x เสร็จละตัวอย่างที่ 4 นะ diff เหมือนเดิม d by dx ของ integrate 1 ถึง sin x 1 ส่วนด้วย 1 บวก t กำลัง 2 dt ไอตัวนี้เป็นตัวเลข มันมีแค่ตัวเดียวไม่มีปัญหา ไอตัวบนเนี่ยเป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้คุณแค่เอา sin x ใส่เข้าไปในนี้ 1 ส่วนด้วย 1 บวก sin x เนี่ยทั้งหมดกำลัง 2 คุณเอา sin x แทนตัว t แต่อย่าลืม diff ไส้ คุณก็ diff sin x ด้วย by dx เขียนนะให้สวย diff sin ได้ cos ผมใส่มาเลยข้างบน เป็น cos x ส่วนด้วย 1 บวก sin กำลัง 2 x เสร็จแล้ว อีกฝั่งหนึ่งผมไม่สนเลยถูกไหมเพราะมันเป็น diff หนึ่งเนี่ยไอ้ที่ใส่เข้าไปเนี่ยศูนย์เลยไม่ต้องไปพูดถึงมันดูตัวอย่างที่ 5 d by dx integrate ตั้งแต่ลบ x ถึง x 1 ส่วนด้วย t บวก 1 dt ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแต่แค่ diff ไส้ที่ต้องระวังแค่นั้น x ใส่ไปตัวแรก 1 ส่วนด้วย x บวก 1 อันนี้ dx by dx คุณไม่ต้องเขียนก็ได้นะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วอ้าวเขียนหน่อยเดี๋ยวจะลืม ลบกับอะไร เอาลบ x ใส่เข้าไป 1 ส่วนด้วยลบ x บวก 1 คุณก็ต้อง diff ไส้ลบ x ด้วยนะ by dx อันเนี้ย1แต่อันเนี้ยลบ 1 ตัวแรกเหมือนเดิมเลย x บวก 1 ตัวหลังไอ้ลบ1ที่ว่าเนี่ยผมเอามาเปลี่ยนเครื่องหมายตรงที่เป็นบวก บวกด้วย 1 ส่วนลบ x บวก 1 ถ้าจะเขียนให้สวยหน่อย คุณก็เป็น 1 ส่วน x 1 ส่วนด้วย 1 บวก x บวกด้วย 1 ส่วนด้วย 1 ลบ x จะไปหาคอรนออะไรสบายนะเนี่ยปั๊บปั๊บบวกได้ 2 ส่วนด้วย 1 ลบ x กำลัง 2 นี่คือการหาคอรนอของคุณเองจบละเสร็จแล้วแค่นี้เอง